แล้วเราจะไปไหนสันเขื่อนนะโอเครับแซบ ไม่มีเครื่องระเบิดนะ
ไม่น่าจะมีอ้าวมาด้วยหนึ่งคนครับ DNP ครับ
ไม่ใช่ EMP นะ <laughs> จะเป็น DNP
เบอร์สามไม่มาด้วยเหรอ
น่าจะโดดเอง แล้วเบอร์สี่มันติดตามเราแล้วเพื่อนมันไปโน่นมันยกเลิกแล้วเลี้ยวตามเพื่อนไปทันที โดดพร้อมกันแต่ไปตรงข้ามกันพี่ไม่มีอะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อืม หืม
นั่นนะ เฉียวขวามือพี่ เฉียวปาดหน้าอยู่นั่นไม่เห็นเหรอ <laughs> ลงบ้านเหรอลงบ้านโอ้โหบ้านซ้าย สามตี้
โอ้โห กูไปหมู่บ้านหลังเขื่อนดีกว่า
ผมก็เห็นด้วยนะ หารถไหมหารถจากขวาไหม
หนึ่ง สอง มันมีตรงนั้นตัวหนึ่ง ดิ่งลงไปคนเดียว
ตรงไหนอ่ะ
ตรงแท่นขุดเจาะน้ำมัน
อ๋อใช่ใช่เฮ้ยก่อนหน้านั้นมีลงไปแล้วนี่ สองตี้เข้าหมู่บ้านนั้นแล้วก็รู้สึกว่า แยกมาแถวแท่นนี้ตี้หนึ่ง
รู้สึกมันจะไปเขื่อนอะ
ใช่ใช่มีตี้ไปเขื่อนด้วย
ไปบ้านนู้นกัน
หลังได้ มาเอารถไหมอ่ะข้ามถนนมาเอารถก่อนไหม
อืม
งั้นแยกบ้านแดงบ้านแดงสองหลังอ่ะมีรถส้มกับรถจิ๊บน่าจะจิ๊บแหละ
จิบจิบ
ใช่เจอกันที่รถจิ๊บ
ลงไปเอา
ถ้าจิ๊บปลอมเลยเลี้ยวไปเอาส้มดูท่าทางจะเป็นจิ๊บแท้ว่ะ เคยเห็นไทยไทยเฟซอยู่มีคนถามว่าคุณตั้งชื่อแมวว่าอะไร ของผมมีแต่ไอ้ของผมมีแต่ไอ้ส้ม
ไอ้ส้วม
แล้วมีอีกตัวตัวเล็กกว่า เป็นเหมือนน้องมันเกิดคนละคอกกันแต่เป็นแม่เดียวกันก็เลยเรียกอีส้ม อีส้มใหญ่กับส้มเล็ก แล้วถ้าเกิดมีสลิดมาก็อีสลิดเลยขาวก็อีขาว แล้วเราอยู่ขอบวงด้วยโอเคสบาย
มันก็หาความสบายเจอ
มันก็สบายกว่า ตรงนั้นแหละ เอ้ยสากาก็ใส่ skin สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยดู skin เขียวทองก็โอเคอ่ะ กด J เพื่อดู skin คือต่อให้มุมมองนี้วิ่งวิ่งกด J มันก็จะปรับมุมมองเป็นอีกอันหนึ่งให้
อืม
กด J เพื่อดู skin
5 minutes later.
เดี๋ยวไปเอารถกัน เมื่อกี้เห็นรถอยู่คันหนึ่ง หายไปไหนล่ะอ๋อคนละจุดกันนี่
วงก็ใช้ได้อยู่นะ
ใช่เดี๋ยวเอารถไป โคตรแรงเลย เบรกแทบจะไม่อยู่ อ่ะให้ขับเลยลายฉลามด้วย รถแรงมาก จะเป็นต้องข้ามพี่ ไม่เปลี่ยนรถด้วยนะเรา <laughs> ว้าย โอ้ยลูกซองโอ้ลูกซองโอ้ลูกซองโอ้ไม่โดนเลยไม่โดนผมเลยโดนพี่เชาคนเดียว <laughs> แล้วมันยิงไม่โดนผมเลย
ไอ้สัตว์แล้วโดนแต่กูเนี่ยนะ
ใช่ นั่งกันมาแน่นรถ โดนพี่คนเดียวเลย พี่รับจบว่ะ <laughs> แล้วมันยิงยังไงอะยิงไม่ร่วงเลยขนาดขับมอไซค์มาใกล้ๆอ่ะถ้าเป็นเราเล่นอ่ะผมว่าเราเอาร่วงหมดเลยนะ อาจจะเป็น มือใหม่ก็ได้ อย่ายิงเดี๋ยวโดนพี่เชาอีก บ้านเล็กๆอ่ะ โอ้ยโอ้ยมีจากเขา 265หรือเปล่าเมื่อกี้
เออ
ก็มันยิงตอนเรามาถึงพอดีอ่ะ
มาดู
นั่นน่ะมาแล้วนั่นน่ะ เอาอย่าง ไป นี่ถ้าเป็นไฟเคนะ ผมยิงสวนกลับไปได้แล้วนะ
เล่นตรงไหน
ไม่มีอ่ะไม่มีที่อ่ะ ที่นี่อ่ะถ้าที่นี่ก็ต้องขึ้นสูงเลยอ่ะ ต้องยึดข้างบนให้ได้อ่ะ ขึ้นไปยึดข้างบนให้ได้ โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ขึ้นมาได้ ข้างในไม่มีใครเคลียร์ มีรถมา
หวดเลย
ก็ถ้ามันเปิดประตูเข้ามาก็เอาแน่ มีระเบิดไหมเนี่ยอยากจะวางกับดักข้างล่างเอาไว้อะเผื่อใครวิ่งขึ้นมา ถ้ามีนะแจ่มเลยนะ
อืม
แบบแท็บโง่ๆก็ได้อะวางดักเอาไว้ที่บันไดอะไรอย่างเงี้ย เราได้ไม่ต้องเฝ้าเยอะ
มีคนมา
โอเค เข้ามาเด้อมาเด้อ
มีมาอีกมีมาอีก
อยู่ฝั่งนี้ด้วย หมดยัง
ยัง
ผมรอมันรูดขึ้นมาเปิดประตูเนี่ยผมจะยิงมัน ระเบิดว่ะ ขวัญมาก่อนเลย เปิดประตูมาดิรูดขึ้นมาระเบิดประตูมา ระวังข้างล่างด้วยนะผมอยู่ข้างบนอยู่ เข้ามาละ ตายหนึ่ง ปักอะดรีนาลีนอยู่ โอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้ามาแล้วหลังเข้าขึ้นบันไดมาแล้ว บันไดมาส้ม คือ
<laughs> ดุเดือดเลือดพล่าน
ผมมัวแต่เอาข้างหน้าอยู่ระวังหน้าอยู่